โรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยายินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอกรอบที่ ห้า และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่ สิบห้า ไร่ หกสิบห้า ตารางวา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดยนายประวิทย์ พาลี ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยามีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้เจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนมีส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านสติปัญญาการเรียนรู้และสร้างสรรค์ โดยผ่านโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย มีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านภาษาและการสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน มีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านอารมณ์และจิตใจ มีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านสังคมและคุณธรรมให้เด็กอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยามีการบริหารจัดการ โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ ด้วยการทำ สวอต โดยการมีส่วนร่วมของคณะครูผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาให้ทราบอย่างทั่วถึง ผู้บริหารมีการบริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารมีการส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ในการพัฒนาตน พัฒนางาน
โรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยา มีกระบวนการนิเทศและการประเมินการปฏิบัติงานของครูอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีการส่งเสริมใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย ให้เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็ก ผู้บริหารมีการจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ที่เอื้อต่อการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก สถานศึกษามีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิด ห้องน้ำที่สะอาด โรงอาหาร ให้กับเด็ก สถานศึกษามีกระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือให้กับนักเรียน สถานศึกษามีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สถานศึกษามีหลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของครู สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก สถานศึกษามีการจัดให้ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้และนำไปสู่การพัฒนาตนเองได้ สถานศึกษานำผลจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาสในการพัฒนา ในการกำหนด วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษานำการประกันคุณภาพภายนอกมาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้กระบวนการ พี แอล ซี ศึกษาแผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ในการพัฒนาแต่ละปีการศึกษา ผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา และนำผลการนิเทศ ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีสื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา และมีการตรวจสอบและประเมินการใช้งานระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ เพื่อการปรับปรุงพัฒนาการศึกษา สถานศึกษามีการบำรุงรักษา มีมาตรการด้านความปลอดภัยของอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก และมีการปรับปรุงการดำเนินงานตามแผนทุกด้าน สถานศึกษาจัดการโภชนาการที่ดี แนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค มีการติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย ภัยพิบัติ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มาตรการรักษาความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษาหรือตามนโยบายที่ต้นสังกัดกำหนด สถานศึกษามีการคัดกรองและประเมินความเสี่ยงของผู้เรียนเบื้องต้น กระบวนการส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น สถานศึกษามีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตร และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีการติดตามผู้ที่สำเร็จการศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สถานศึกษามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีระบบส่งต่อ มีการรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ขอขอบคุณทุกท่านในการรับชม